สวัสดีครับ วันนี้เบสจะมาพูดถึงเรื่องกระบี่จงมานะครับ ซึ่งเบสบอกไว้ก่อนว่าตั้งแต่เบสทำมาเรื่องนี้ค่อนข้างเล่ายากสุด แต่เรื่องนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่เนื้อหาและ setting แน่นมากสุดเช่นกัน โดยที่ตอนแรกคิดว่าจะไม่ทำนั่นแหละ แต่อันนี้เป็นคอนเทนต์ทดลองแล้วกันเนาะ จะทำเป็นคอนเทนต์สั้นๆ บอกไว้ก่อนว่านิยายเรื่องนี้หนึ่งตอนเนี่ยมันจะเท่ากับนิยายเรื่องอื่นประมาณสามตอนเลยทีเดียวนะครับ ก็มาลองดูแล้วกันว่าจะเล่าแล้วเป็นไง อย่าลืม feedback ด้วยนะ และถ้าสมมุติว่าใครฟังแล้วชอบสามารถสนับสนุนได้ง่ายๆ โดยการสมัครระดับ Ultimate หรือระดับ otabest เพื่อให้ช่องอยู่นานๆนะครับ อ่ะ เราไปกันเลยครับ ทดลองนะทดลอง ที่เบสเล่าจะอ้างอิงจากอนิเมะในตอนที่ หก เจ็ด แปด แล้วเก้าเป็นต้นไป โดยที่เนื้อเรื่องจะเล่าแบบเป็น แอค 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 โอเค อ่ะ เริ่มเลยนะครับ พี่จะเอาแค่สรุปนะครับ จะไม่เล่าหมดแบบสปอยนิยายเรื่องอื่นนะครับ ทั้งปาร์ตี้ของเฉินผิงอันเนี่ยได้ขึ้นเรือไปหลังจากแยกจากอาเหลียงแล้ว ทีเนี้ยพอแยกจากอาเหลียงแล้วมันมีเรื่องราวน่าสนใจเรื่องหนึ่งคือ จำน้ำเต้าของอาเหลียงได้ไหม ที่เป็นลวดลายแปลกๆอ่ะ จริงๆแล้วนั่นไม่ใช่น้ำเต้าที่ใส่เหล้าธรรมดาครับ มันเป็นน้ำเต้าที่ถ้าดื่มเข้าไป มันจะทำให้คนนั้นเป็นเทพเซียนได้เลย หรือเป็นผู้ฝึกปราณนั่นเอง ในเรื่องนี้จะแบ่งออกเป็นสองอย่าง คือผู้ฝึกปราณกับผู้ฝึกยุทธ ผู้ฝึกยุทธเอาง่ายๆคือจอมยุทธนะครับ ผู้ฝึกปราณคนคนนั้นจะถูกเรียกว่าเทพเซียนในสายตาของคนธรรมดาทั่วไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่อยู่ในน้ำเต้าของอาเหลียงเขาเรียกว่าน้ำเต้าเลี้ยงกระบี่ ซึ่งสิ่งนี้ขอแค่ดื่มเข้าไปจะทำให้คนนั้นสำเร็จเป็นเซียนได้ ก็คือทำให้คนนั้นเป็นผู้ฝึกปราณ เท่าที่เบสเข้าใจคือมันจะทำให้กระดูก เอ็น เลือดเนื้อแข็งแกร่งขึ้น เอาง่ายๆบัฟทุกอย่างของร่างกายให้แข็งแกร่งขึ้น นั่นแหละครับ ซึ่งทุกคนครับ ตัวของหลิวโซอี้ อ่าหลิวโซอี้ก็คือคนที่อยู่ในตี้ของเฉินผิงอัน ที่เป็นเด็กผู้ชายที่โตๆหน่อยอะครับ มีอยู่คนเดียว เด็กคนนี้เอาตรงๆเนี่ย ทุกคนจะเห็นว่ามันคือคนที่ออกแนวเป็นนักปราชญ์ใช่ไหม ไม่ค่อยฝึกฝนร่างกายแน่นอน แต่กลายเป็นว่าตลอดการเดินทางเนี่ย ในเนื้อเรื่องจะบอกนะ ว่าตัวของเขาเนี่ยสามารถเดินตามเฉินผิงอันได้ ตรงจุดนี้ ถ้าดูแค่อนิเมะ มันจะไม่บอกครับ เพราะอย่างที่บอกอนิเมะเรื่องนี้ มันใช้นิยายหนึ่งตอนต่อนิยายประมาณ สามถึงสี่ บท หลายๆคนอาจจะคิดว่าโอ้ยนิดเดียวเองสุดยอด อย่างนี้เนื้อเรื่องรายละเอียดถูกต้อง แต่จริงๆแล้ว นิยายเรื่องนี้หนึ่งตอนนะครับ เท่ากับนิยายทั่วไปประมาณ สองถึงสาม ตอน และความเข้าใจต้องใช้มากกว่าด้วยนะ ทีนี้ เฉินผิงอันเนี่ยมันเป็นคนนำตี้ใช่ไหม เพราะเฉินผิงอันเป็นคนนำตี้เนี่ย มันต้องสังเกตฝีเท้าแต่ละคน ปรากฏว่ามันสังเกตได้ตั้งนานแล้วครับว่าหลิวโซอี้เนี่ย มันมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย เพราะมันสามารถเดินตามพวกเฉินผิงอันได้ทัน ทั้งที่พี่แก ไม่ที่ไม่ใช่สายวรยุทธ์หรือฝึกฝนร่างกาย เพราะว่าน้ำเต้าของอาเหลียงนั่นแหละครับ ไอ้จุดนี้เป็นจุดที่เอ่ออนิเมะไม่ได้เล่านั่นเองนะ ต้องเข้าใจอยู่เพราะว่าเวลาแม่งจำกัดมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องกระบี่จงมาเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่เบสแนะนำมากๆเลยว่าคุณต้องอ่านนิยายประกอบกับการดูอนิเมะ ไม่งั้น อาจจะไม่เข้าใจเลย หรือเข้าใจน้อย ทีนี้หลังจากการสังเกตเฉินผิงอันก็รู้แล้วว่าอ๋อ ว่าแล้วเชียวว่าน้ำเต้าของอาเหลียงเนี่ยมันต้องมีอะไรมีอะไรพิเศษแน่นอนครับ ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยตัวของ ลิวโซอี้ จะได้พูดคุยเรื่องอาเหลียงเพิ่มเติมนิดหน่อย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเกิดปัญหาขึ้นครับ ปัญหาก็คือมันมีคนมาหาเรื่องกลุ่มของเฉินผิงอัน ในตอนที่หกหรือตอนที่เจ็ดจำได้ไหม ที่ ตัวของหลี่ไหวก็คือไอเด็กน้อยที่อายุน้อยสุดในกลุ่ม มันจูงลาไปใช่ไหม ทีเนี้ย มันเกิดเรื่องตรงที่ ฝ่ายตรงข้ามอ่ะ มันเป็นเมียของขุนนาง มันมาหาเรื่องครับ มันมาหาเรื่องกลุ่มของเฉินผิงอันก็คือหลี่ไหวนั่นแหละ โดยบอกว่าไอเด็กเนี่ยมันก่อปัญหา ข้าจะฆ่าลานั่นซะ ซึ่งหลี่ไหวบอกเฮ้ย ยังไม่ทำอะไรนะมึงมาหาเรื่องก่อนก็เลยตอบโต้ ทีนี้ ตัวของเฉินผิงอันก็เดินมาแล้วไก่เกลี่ยบอกว่าเฮ้ยคุยกันดีๆ มีอะไรเล่ามาหน่อย ตรงหลี่ไหวก็เล่าให้ฟังแต่ไอ้ฝั่งนั้นมันจะไม่คุยด้วยเหตุผล มันจะใช้สิ่งที่เรียกว่าอารมณ์ แล้วมันก็กวนตีน โดยการบอกประมาณว่าเฮ้ย มึงอ่ะ ไม่มีพ่อไม่มีแม่สั่งสอนเลย เฉินผิงอันขึ้นแต่ว่า เฉินผิงอันใจเย็นครับ ในเรื่องจะบอกเลยว่าเด็กหนุ่มเฉินผิงอันเป็นคนที่เติบโตมาด้วยความยากจนข้นแค้นดังนั้น ตัวของเขาจึงมีความอดทนมหาศาลใช้คำนี้เลย อดทนได้มากกว่าผู้ใหญ่ครับ เฉินผิงอันก็บอกว่าค่อยๆพูดค่อยๆจาดีกว่านะ อีกฝ่ายมันก็ไม่พูดไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจาครับ มันต้องการจะฆ่าลากับทำร้ายเด็กให้ได้ ทีนี้เฉินผิงอันบอกเฮ้ย มันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ จากการที่ข้าฟังแล้วเนี่ย ดูเหมือนพวกเจ้าจะเป็นฝ่ายผิดนะ ขอโทษซะ อีกฝ่ายไม่ขอโทษและให้ผู้ฝึกยุทธขอบเขตที่สามออกมากระทืบเด็กกับทั้งตี คือต้องเข้าใจก่อนนะ หลายๆคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับเฉินผิงอันโคตรเยอะ คือเขาจะบอกว่า เฮ้ย เฉินผิงอันเมื่อไหร่จะเก่งวะ คนเหล่านี้แสดงว่าอาจจะไม่ได้ตั้งใจดูอนิเมะ เพราะว่าในอนิเมะมันมีบอกอยู่ว่าจริงๆแล้วเฉินผิงอันเนี่ย มันคือคนที่มีประมาณขอบเขตที่สอง พลังนะ ขอบเขตที่สอง แต่สามารถสู้กับขอบเขตสูงกว่าได้ ใช่ครับ แต่สามารถสู้กับขอบเขตที่สูงกว่าได้ เช่น จูเหอ จูเหอเนี่ยที่เป็นพ่อลูกที่ตามมาคุ้มกัน ตัวของตี้เฉินผิงอันนะครับ จูเหอเนี่ยมันเป็นขอบเขตที่ห้าสูงสุด เฉินผิงอันเป็นขอบเขตที่สอง เฉินผิงอันสามารถสู้ได้ รวมทั้งงูยักษ์ เฉินผิงอันก็สามารถสู้ได้ อันนี้นับกรณีที่เฉินผิงอันไม่ใช้ปราณกระบี่ในการต่อสู้นะ ก็สามารถสู้ได้ระดับหนึ่งเลย สองกับห้าสูงสุดถามหน่อย พระเอกไม่เก่งตรงไหน เก่งโคตรเลยนะ เพราะฉะนั้นใครยังบอกว่าพระเอกไม่เก่ง แสดงว่าคุณไม่ตั้งใจดูแล้ว หรือคุณดูแบบผ่านๆแล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรพระเอกเก่งมา แค่ดูในอนิเมะคุณก็รู้แล้ว หนึ่ง เฉินผิงอันเพิ่งเริ่มฝึกจริงจัง แล้วศัตรูที่เฉินผิงอันเจอมันเก่งมาก ในเรื่องนี้มีอยู่ห้าขอบเขตล่าง ห้าขอบเขตกลาง ห้าขอบเขตบน เฉินผิงอันเพิ่งเริ่มฝึกแต่เป็นขอบเขตที่สองถึงสองสูงสุดแล้ว แล้วไปตบกับห้าสูงสุดได้ นี่คืออ่อนละครับ แปลว่าคุณไม่ตั้งใจดูแล้ว เฉินผิงอันได้ต่อสู้กับไอคนที่มันจะเข้ามาโจมตีปาร์ตี้ตอนนี้ที่เป็นขอบเขตที่สามและสามารถกระทืบอีกฝ่ายได้ง่ายๆเลยครับ เนี่ยพระเอกไม่เก่งเหรอ คุณอย่าลืมนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ การต่อสู้ข้ามระดับไม่ใช่เรื่องง่าย ในเรื่องนี้แม่งมีเขียนไว้เลยนะว่า การพัฒนาหนึ่งระดับยากชิบหาย แต่พระเอกสามารถตบข้ามขั้นได้ขนาดนี้ สอง ตบกับห้าสูงสุด ตบได้แต่ไม่ได้บอกว่าชนะนะ แต่สามารถสู้ได้ นี่ไง จุดนี้ ถ้าใครยังบอกพระเอกกากก็คือ กูไม่รู้แล้วดูจริงไหมเนี่ย นั่นแหละครับ ต่อให้ไม่อ่านนิยายนะ แค่สังเกตดูก็รู้แล้ว เพราะมันมีบอกอยู่ ทีนี้ เฉินผิงอันสามารถเก็บได้หนึ่งคน มันจะมีนักพรตคนหนึ่ง เป็นนักกระบี่แล้วกัน คือต้องเข้าใจก่อนว่าเฉินผิงอันจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้ว อีกฝ่ายมันหาเรื่องอยู่ เฉินผิงอันบอก ยังไงจะไม่ยอมพูดคุยด้วยเหตุผลใช่ไหม มันก็บอกใช่ เฉินผิงอันก็พุ่งไป โดยจะกระทืบเด็กกับผู้หญิง ในจุดนี้ เนื้อหาของนิยายบรรยายดีมากครับ เฉินผิงอันบอกว่า ในเมื่อคนคนหนึ่งโตและรู้ความเรียบร้อยแล้ว คนคนนั้นก็ควรรู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเด็ก การที่คนคนนั้นไม่แยกแยะ ไม่ได้แปลว่าข้าจะลงมือไม่ได้ เอาจริงไหมทุกคน คือผู้หญิงอ่ะ เอาตรงๆนะ มึงโตจนแบบไม่รู้จะโตไงแล้วอ่ะ แล้วมึงก็สอนลูกไม่ดี และลูกมึงอ่ะก็โตจนแบบรู้ความระดับหนึ่งแล้วอ่ะ แล้วก็ยังทำไม่ดีอีก สำหรับเบสการที่เฉินผิงอันจะไปกระทืบเนี่ย แจกความเท่าเทียมเนี่ย ถือว่าสมควร เพราะอีกฝ่ายมันวอนรวนตีนพูดไม่รู้เรื่อง เฉินผิงอันบอกว่าจัดเจรจาประมาณ สี่ถึงห้า ครั้ง อีกฝ่ายจะใช้กำลังลูกเดียวครับ เฉินผิงอันก็เลยบอกว่า ในเมื่อเจ้ายังเอางี้อีก นั้นอย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจอะไรประมาณนี้ ก็เลยพุ่งเข้าไปสู้นะครับ ทีนี้ ไอ้นักพรตกระบี่มันเข้ามาห้าม มันบอกว่าเฮ้ยไอ้หนู มึงถึงขนาดโจมตีเด็กกับผู้หญิงเลยเหรอ เฉินผิงอันบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้พวกนั้นมันต้องขอโทษ แล้วอยู่ๆจะให้ฆ่าลาตัวเนี้ยได้ไงอ่ะ ลาก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะ ฆ่าแบบไม่มีเหตุผลได้ไงวะ ทีเนี้ย ไอ้ผู้เฒ่าคนเนี้ย ก็มันเหมือนพูด จะเรียกว่าไงดี หลักธรรมแล้วกัน มันบอกว่า เฮ้ย ถึงจะเป็นอย่างนั้นก็ไม่ควรถึงขั้นลงไม้ลงมือดิ เฉินผิงอันก็เลยถามกลับ อ่ะงั้นถามหน่อย สมมุติว่าตอนนี้เป็นฝ่ายเฉินผิงอันโดนกระทืบเนี่ย ผู้เฒ่าจะทำไง ผู้เฒ่าบอกก็จะลงมือช่วย เฉินผิงอันก็ถามว่า แล้วมีอะไรพิสูจน์อ่ะ ก็ไม่มีไง เฉินผิงอันก็ถามต่อว่า อ้าวแล้วลาตัวเนี่ย ถ้าเป็นลาจะช่วยไหม ผู้เฒ่าคนนั้นก็บอกว่า เขาก็ไม่ใช่เทพเซียนที่ต้องช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากนี่ เฉินผิงอันก็บอกนี่ไง เมื่อกี้มึงทำเป็นพูดดี บอกว่าทุกอย่างต้องเท่าเทียม ต้องมีหลักการนู่นนี่นั่น แต่สุดท้ายเนี่ย หางก็โผล่มาแล้ว แล้วไอ้ผู้เฒ่าคนนั้นน่ะ มันก็พุ่งเข้ามาโจมตีเฉินผิงอัน แล้วก็เละ ก็เป็นไปตามตอนที่หก อันนี้ก็คือเรื่องในตอนนี้ที่น่าสนใจนั่นเอง หนึ่ง เราจะเห็นได้ว่าเฉินผิงอันเนี่ย เป็นคนที่ใจเย็นคิดวิเคราะห์แยกแยะได้ละเอียดมาก เจรจาก่อน แล้วก็รอบคอบ มีทักษะการสังเกต ในเมื่ออีกฝ่ายพูดประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ยังไม่ใจเย็นก็ต้องกระทืบอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับคุณเป็นผู้หญิงหรือเด็ก การที่คุณโตจนรู้ความแล้ว คุณยังมาทำอย่างนี้ แปลว่ามันต้องโดนสั่งสอน อันนี้คือเฉินผิงอันนะ เฉินผิงอันนะ มันคิดประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือเนื้อเรื่องที่เบสเอามาหนึ่งบทของนิยาย ย้ำนี่แค่บทเดียวนะเว้ย นั่นแหละครับ อ่ะ ขอทดลองประมาณนี้แล้วกัน ถ้าทุกคนชอบก็ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ แล้วก็ถ้าให้ดีก็สามารถสนับสนุนโดยการสมัครระดับ Ultimate หรือ otabest ได้เลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ